สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ พาทุกท่านนะครับมา รับชม นะครับ นาข้าวนะครับข้าวนาหยอดนะครับ ก็ปีนี้นะครับถือว่าเกินคาดนะครับมองว่าหลายคนนะครับประสบปัญหาฝนแล้งเนาะนะครับ ก็ ทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่ค่อยได้ เรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้ เยอะพอสมควรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า นาหยอดนะครับปีที่ผ่านๆมานะครับ ก็ของผมก็ประสบปัญหาภัยแล้งเหมือนกันเนาะแต่สำหรับปีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการขุด โคกหนองนานะครับ แล้วก็ มีสระน้ำกักเก็บน้ำนะครับ ปีนี้นะครับทำให้ ได้ น้ำนะครับในการมาบริหารจัดการเนาะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ไม่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของ ภัยแล้งนะครับ ก็ นาหยอดปีนี้นะครับ อันนี้อยู่ในช่วงของ ออกรวงนะครับ ถือว่า เกินคาดนะครับจาก การที่คิดคาดไว้นะครับเนาะ นะครับสำหรับท่านนะครับท่านใดที่อยากทำนาหยอดนะครับ หรือ เอ่อยังไม่เคยทำนะครับ มีความเกรงกลัวนะครับ สามารถปรึกษาได้นะครับ เพราะว่านาหยอดปีนี้นะครับ ผมทำตั้งแต่ เอ่อเมื่อปีหกสิบนะครับอ่าตอนปีหกสิบนะครับ เริ่มทำครั้งแรกนะครับ นาหยอดหยอดนาแห้งนะ ไม่ใช่หยอดนาเปียกนะครับ ก็เป็นข้าวหยอดนาแห้งนะครับ ปีนี้ นะครับเปรียบเทียบกันนาข้างอันนี้เป็นนาหว่านเนาะนะครับ ของเราเป็นนาหยอดนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าเกินคาดนะครับ เพราะว่า ปีนี้นะครับปีหกสามนะครับ ก็ฝนทิ้งช่วงพอสมควรนะครับ ข้าวก็หลายท่านนะครับตายเนาะนะครับ ก็ปีนี้ นะครับ เดี๋ยวรอชม นะครับในเวอร์ชั่นของ การเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะว่ามันจะได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ต้นทุนนะครับของแต่ละนาเนี่ยแต่ละแบบการทำนาแต่ละแบบเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะเพราะว่าผมทำนาอยู่ สามรูปแบบด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นนาหยอดนะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นนาหวานนะครับ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเป็นนาดำนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ว่าต้นทุนของแต่ละนาและข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างเนี่ย นาแบบไหนมีข้อเสียอย่างไร มีข้อดีอย่างไรนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจคนที่กำลังจะทำนานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ